คลิปนี้เนี่ยเราก็มากับพี่แป้งสายสวดนะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็เอาตาเหี่ยวกับสมาธิมาใช้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นการสวดที่แบบเร็วมากๆนะครับ รู้สึกว่า 2 อันนี้เนี่ยจะสวดเร็วที่สุดแล้วนะ ในบรรดาแบบ perk ช่วยสวดอะแต่ว่า perk ช่วยสวดมันก็มีแค่นี้นี่หว่า <laughs> อะไรกันเนี่ย โอเค เก็บของไปวาง ไว้ให้ถูกที่ถูกหลัก โอเค เพื่อนมาเปิดของแล้ว อุ้ยผีพายนะครับ งานเข้าแล้วทุกคน เรากำลังจะแตกหมู่นะครับ คือบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนที่จุกผีพายแบบไม่ได้เลยนะ จุกยังไงก็จุกไม่ได้นะครับ <laughs> เห็นเวลาเราเล่นผีเนี่ย คือ เจอเซอร์ที่จุกอ่ะ คือแบบจุกเก่งมากๆนะครับ แต่เวลาเราไปจุกเองเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะ มาครับ หนึ่งพิธี สวดเลยนะครับ แบบไม่สนใจใคร รอบนี้เราเอาเรื่องอยู่นะ คือเราแบบ perfect 3 นะครับ สำหรับเซต perk นี้เนี่ยจะว่าแบบเล่นง่ายมันก็ง่ายนะ จะว่าเล่นยากก็ยากอยู่นะครับ เพราะว่าเราต้องกด skill check เนี่ยให้ perfect 3 อันนะครับ มันถึงจะขึ้นเยอะมาก ผีแบบไล่นิพารัวๆเลยนะครับ เล็งแบบตัวที่เลือดน้อยๆไว้ก่อน โอ้ย มาแล้ว สวยสดงดงาม โอ้โห กูว่าแล้ว กำลังสวดแบบเพลินๆนะครับ เพลินจัดๆ โอเค มีคน support ยาให้นิพาแล้วนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเนียนสวดต่อนะครับ โอ้ยยังอยู่แถวนี้นี่นะ นั่นไงว่าแล้ว เฮ้ยยึบไป โอ้โห สุดยอดเลยเพื่อน เพื่อนจะจุกตรงนี้ใช่ไหม เราจะได้ไปสวดที่อื่น โอเค ไปแล้วนะครับ สวดต่อ
สวดต่อเลยนะครับ คือถ้า perfect 3อันเนี่ยคือแบบมันจะขึ้นเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เร็วจัดๆเลย เฮ้ยเพื่อนเจ็บแล้วนะครับ
เขาจะมาเช็คพิธีอีกปะเนี่ย ถ้ามาเช็คพิธีอีกคือก็เราก็โดนฟรีอีกนะครับ <laughs> คือแบบหลบไม่ได้ด้วย เพราะว่าระยะนี้เนี่ยมัน ถ้าผีพายปลาเนี่ย คือเราไม่น่าจะรู้นะครับ โอเค ไวมากๆนะครับ 12 นาทีเนี่ยเราจะเสร็จ1พิธีแล้วอะ เอาก่อนเลย1พิธีนะครับ สำหรับผีพาย เฮ้ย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  โอ้โหดูผมแบบ ผมสวดแบบ คือแบบ <laughs> สวดแบบหน้าด้านเลยนะ เมื่อกี้นี้ อีกหนึ่งพิธีนะครับ เดี๋ยวหาของก่อน แล้วอีกหนึ่งพิธีมันอยู่ตรงไหน น่าจะข้างล่างว่ะคุณผู้ชม นี่โอ้โหมีคนเอาตะปูมาไว้แล้วนะครับ แต่ว่าเราขาดทูบนะครับ ซึ่งทูบเนี่ย เดี๋ยวนะเอ้ยผีพายอยู่นี่ว่ะ เพื่อนจุกอยู่นะครับต้องรีบหาแล้ว ผมว่าน่าจะอยู่โซนนู้นแน่เลยนะครับ ไป เร็วๆเดี๋ยวเพื่อนตาย จุดไปเลยนะจุด2ไปแล้ว นี่หรือเปล่าไม่มีนะครับบ้านเดี่ยวอ่ะ บ้านเดี่ยวไฟแรงฟื้อนี่ไง แล้วเราก็ต้องไปจุดข้างล่างนะครับ คือแบบเสี่ยงจะจัดนะไปสวดตรงนู้น เอ้าเพื่อนมีของครบแล้ว <laughs> เว้ยเลยเราก็ไปเปิดกล่องทองน่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปชุบดีกว่านะครับถ้าอย่างนั้น โอเคเพื่อนมาชุบแล้ว งั้นเราไปสวดดินะครับรออะไร เราสายสวดอยู่แล้วนะ สวดแบบไวมากๆเฮ้ยโอ้โห มาพี่ติมมาช่วยกันสวด โหพี่ติมแบบใจเกเรทุก skin เลยนะครับ แม้กระทั่ง skin นี้เนี่ยก็แบบโชว์หัวนม ถามจริง ใกล้แล้วใกล้แล้ว50 เปอร์เข้าไป สวดเร็วมากๆเฮ้ยอะไรกันอะไรกันอะไรกันอ้อผีมาอ้อว่าทำไมถึงแบบหนีกันโอ้โห ทำไมไม่รอผมด้วยไปไม่รอเลย <laughs> พี่ติมรอสตาร์ทแล้วนะ ไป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  เฮ้ยผมรอวิ่งสวนไปสวดว่ะโอเคงั้นมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับ มาแล้วมาแล้ว my friend ช่วยกันสวดเร็ว โอเค อุ้ยโอ้โหขาด แชร์ location เหรอเพื่อน อย่าไปแชร์สิ นิดเดียวนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันว่าผีพายตัวนี้เนี่ยจะโดนเราปราบหรือเปล่า มา เลือดเต็มครับเต็มเปี่ยม เต็มเปี่ยมไปเลยนะ ขอเป็นโอ้โหของหนี งั้นมาวางไว้แถวแถวนี้ก่อน เพราะว่าเพื่อนคนนู้นโดนไล่อยู่นะครับ คู่แฝดเราเอง ปิ๊งคนดีคนงาม โอ้ยโดนแหลกๆโดนแหลกๆสตาร์ทตีนี่พาสตาร์ทที โอเค โดน2ที ไปหาของเพิ่ม หาของเพิ่มด่วนๆเฮ้ยก่อนที่จะหาเดี๋ยวผมเปิดพิธี99ไว้ก่อนเอ้ยเปิดประตู99อะไรกันเนี่ย โลกจัดๆนะครับ โอเค 99ประตูไปแล้วนะครับเผื่อเพื่อนแบบวิ่งมานั่นไงนี่ไงนั่นไงนี่ไง ฮึบ ถ้ามาแบบนี้เราต้องโดด อย่าได้เสียดายเลือด แม้แต่เล็กน้อย เพราะว่ามันไม่คุ้มค่าแน่ถ้าโดนข่วนไปทีนะครับ โอเค ขอของดีๆหน่อยเถอะ มาก็ยังได้อยู่ ก็ถือว่ายังได้อยู่ ไม่มีคนตายหรือเปล่า เฮ้ยเขาไม่เล่นแล้วนะครับ เอาละฟาร์มแต้มคราวนี้คุณผู้ชม ฟาร์มแต้ม อยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าได้เป็นประคำก็ดีนะอุ้ยไม่ใช่นี่เขาขยับแล้วนะครับ ว่าเมื่อกี้โดนสตันหรือเปล่า เจอยาว่ะเพื่อน เจอยาว่ะมีใครต้องการ ยาหรือเปล่า กล่องตรงนี้เปิดไปแล้วนะครับ กล่องข้างล่างล่ะ นี่ไง รู้สึกว่า เขาน่าจะย้ำพี่แป้งนะครับซีบิง อีกคนนึงให้ตายไปเลยอ่ะเพราะว่าเขาเฟส2แล้วอ่ะ FT ต้อง F แล้วล่ะ นี่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสตันไปก่อนหนึ่งที โอเคเพื่อนออกประตูไปแล้วนะครับ น่าจะใกล้ตายนะ แต่ผีเนี่ยก็ผมว่าน่าจะใกล้ตายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเปิดกล่องหาของก่อน โอเค โหได้แต่ไม้ว่ะ ได้แต่ไม้นะครับ ไม้มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะอุ๊ยขอแล้วกันนะเพื่อน อยู่ไหน FT โอเคผีตายนะครับ โอ้โหเจอแบบ เฟี้ยวฟาวนิพานะ ไม่รู้ไปทำมีท่าไหนนะครับ เรียบร้อยเลย เอาละครับคุณผู้ชมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยผมฝากกดไลค์ให้ทีนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยก็ฝากกดทีนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบาย